สวัสดีนักเรียนชั้นม .หนึ่ง ทุกคนค่ะ วันนี้เราเรียนเกณฑ์การประเมินผลงานทัศนศิลป์ค่ะ อ่ะ เรามาดูกันความหมายนะคะ การตัดสินผลงานตามเกณฑ์ที่กำหนดออกมาในรูปแบบคะแนน หรือการตัดสินด้วยความแสดงความคิดเห็นว่าดีหรือไม่ เพื่อประเมินผลงานเป็นไปอย่างยุติธรรม จึงกำหนดหลักเกณฑ์ในการประเมินโดยคำนึงวัตถุประสงค์ในการสร้างผลงานเป็นหลักค่ะ สาเหตุที่เราต้องมีเกณฑ์การประเมินเป็นหลักนะคะ เพราะว่าอาจารย์แต่ละคนครูแต่ละคนสมมุติว่ามีครูอยู่ห้าคนประเมินงานผลงานทัศนศิลป์ที่นักเรียนวาดขึ้นมาเนี่ยหนึ่งคนห้าต่อหนึ่งเนี่ยแต่ละคนจะให้คะแนนเราไม่เท่ากันใช่ไหมคะ นั่นแปลว่ามาตรฐานการประเมินของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมีเกณฑ์การประเมินที่เป็นกลาง เวลาที่ประเมินนักเรียนเพื่อให้งานเอ่อเพื่อให้คะแนนนักเรียนเนี่ยจะได้เป็นไปอย่างยุติธรรมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เกณฑ์การประเมินมีอยู่ทั้งหมดห้าข้อ ข้อที่หนึ่งก็คือการสื่อความหมายตามแนวเรื่องที่กำหนด ข้อที่สอง ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ข้อที่สาม ความงามตามหลักการจัดองค์ประกอบทางทัศนศิลป์ ข้อที่สี่ เทคนิคและกรรมวิธีในการสร้างงาน ข้อที่ห้า คุณภาพ คุณค่าต่อผู้ชม เรามาดูความหมายในแต่ละข้อกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง การสื่อความหมายตามแนวเรื่องที่กำหนด ก็คือการสื่อความหมายของผลงานที่ชัดเจน ให้เนื้อหางานไปแบบไหน อย่างเช่นคุณครูบอกว่าให้ไปวาดภาพเกี่ยวกับชาวนานะ แล้วคนนั้นก็วาดชาวนากำลังเกี่ยวข้าว นั่นก็จะได้คะแนนสูงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าครูสั่งให้วาดชาวนา แล้วไปวาดคนกำลังขี่ช้างอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ตรงตามกันตรงตามเนื้อเรื่องที่คุณครูให้ไป ก็จะได้คะแนนน้อยนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และจินตนาการ มีจินตนาการ มีจินตนาการในการสร้างสรรค์ผลงานตามหัวข้อที่กำหนด ผลงานมีความคิดที่เป็นของตัวเอง หรือว่าพัฒนาจากสิ่งที่คนอื่นเขาทำอะค่ะ มาพัฒนาให้มันแตกต่างไม่ซ้ำใคร มาพัฒนาให้มันดีขึ้น อย่างเช่น นักเรียนอาจจะไปวาดภาพลอกคนนั้นมา แต่เรามาเสริมสร้างสร้างสรรค์ให้มันมีเทคนิคการวาด เทคนิคการระบายสีที่มันเป็นตัวเรามากยิ่งขึ้นอย่างนั้นก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าเวลาที่คุณครูสั่งให้วาดภาพชาวนา ทีนี้คนคนนั้นนะคะ ก็วาดภาพชาวนาที่กำลังใส่ชุดที่มันสวยงาม ฟุ้ง ดูตลกหรือว่าอาจจะทำหมวกให้มันใบใหญ่ๆดูมีจุดเด่นหรือว่าอาจจะทำท้องฟ้าให้มีสายรุ้งให้ท้องฟ้ามีพระอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยให้มันสวยงามอย่างเงี้ยก็เป็นการวาดที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีจินตนาการที่สูงนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะความงามตามหลักการจัดองค์ประกอบทางทัศนศิลป์คุณครูเคยสอนแล้วว่าเวลาที่เราจะวาดภาพเราต้องมีจุดเด่นจุดพักสายตาจุดรองเป็นต้นนะคะจุดเด่นก็คือถ้าสมมติครูให้วาดชาวนาเราก็ต้องวาดชาวนาให้เด่นเวลาที่เราวาดอะไรให้เด่นสิ่งสิ่งนั้นจะต้อง อ่าเป็นจุดสนใจ ใหญ่ขนาดใหญ่อย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วก็อาจจะอยู่ตรงกลางหรือว่าส่วนใดของภาพก็ได้แต่มันต้องใหญ่เพราะว่าเราจะได้เด่นๆส่วนจุดรองก็คือทำให้มันเล็กลงกว่าจุดเด่นจุดพักสายตาก็คืออย่างเช่นพวกท้องฟ้า ต่างๆเป็นต้นนะคะ และก็ถ้าหากเราเนี่ยจัดองค์ประกอบภาพเนี่ยไม่สมดุลหนักไปทางขวาหรือว่าหนักไปทางซ้ายหรือว่าหนักไปด้านบนกว่าหนักไปด้านล่างยิ่งกว่าเนี่ยมันก็จะ ได้คะแนนในส่วนการจัดองค์ประกอบเนี่ยน้อยนะคะเพราะฉะนั้นต้องจัดให้สวยด้วยนะ ถ้าหากว่าเราวาดภาพชาวนาสวยแต่เราจัดองค์ประกอบไม่สวยคะแนนก็จะน้อยด้วยค่ะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะเทคนิคและกรรมวิธีในการสร้างงานก็คือสร้างงานและเทคนิคที่ให้มันสอดคล้องเกี่ยวกับแนวเรื่องแล้วก็แนวความคิดที่จะนำเสนอให้มีความประณีตและก็ถ่ายทอดสิ่งใหม่ๆในมุมมองของตัวเองเนี่ยให้กับผู้ที่ชมผลงานของตัวเองเนี่ยได้รับรู้นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนะคะคุณภาพและคุณค่าต่อผู้ชม ก็คือมีความสอดคล้องกับแนวเรื่องเนื้อเรื่องที่คุณครูได้ให้โจทย์ไป ใช้ระยะเวลาในการทำงานที่เหมาะสมและมี ความสวยงามในผลงานสร้างสิ่งที่ดีให้ข้อคิดที่ดีต่อคนที่ชมสร้างสุนทรียภาพต่อสังคมอย่างเช่นเวลาที่เราวาดภาพชาวนาเราอยากที่จะสะท้อนให้คนที่เขามาชมภาพวาดเราเนี่ยได้เห็นอะไรกับตัวชาวนาอย่างเช่นคุณครูให้วาดภาพชาวนาและเด็กๆก็ วาดภาพชาวนากำลังเกี่ยวข้าวด้วยความเหน็ดเหนื่อยอย่างเงี้ยมันก็จะสะท้อนให้เราได้เห็นว่าอาอาชีพชาวนาเนี่ยนะเป็นอาชีพที่ เป็นสันหลังกระดูกสันหลังของประเทศชาติเกี่ยวข้าวแล้วก็ขายข้าวเราก็เลยมีข้าวกินกันในประเทศนี้นะคะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยกินข้าวเป็นอาหารหลักนั่นเอง ชาวนาจึงมีความสำคัญต่อประเทศไทยค่ะ หัวข้อต่อมานะคะ การที่จะประเมินผลงาน เรามาดูกันว่าใครที่สามารถมีสิทธิ์ประเมินผลงานได้ ข้อที่หนึ่งก็คือมีครูผู้สอน ข้อที่สองเพื่อนร่วมชั้นเรียน ข้อที่สามผู้สร้างผลงาน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันในแต่ละข้อกันค่ะ มาดูกันที่ข้อแรกนะคะ ครูผู้สอนก็คือ ครูผู้สอนเนี่ยจะประเมินถึงความเข้าใจในเนื้อหาของผู้เรียนว่าผลงานเนี่ยได้เข้าใจในเนื้อหาที่คุณครูให้ไปไหม ที่เรียนไปเนี่ยมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใด แล้วก็แนะนำแนวทางในการแก้ไขผลงานให้ดีขึ้น บวกกับบวกกับการเสริมความรู้และเทคนิคต่างๆ เสริมเข้าไปด้วยค่ะ ข้อที่สองเพื่อนร่วมชั้นเรียนนะคะ ต้องมีความเป็นกลางในการใช้เกณฑ์ที่กำหนดเนี่ยเป็นหลักในการตัดสิน ไม่ประเมินตามความรู้สึกส่วนตัวของเพื่อนนะส่วนข้อที่สามผู้สร้างผลงานก็คือคนที่วาดภาพขึ้นมาเองเนี่ยให้เจ้าของผลงานได้มีโอกาสประเมินผลงานของตนเอง ถ่ายทอดความคิด ถ่ายทอดความรู้สึกวิจารณ์ผลงานของตนเองว่าเรามีแง่มุมอะไรที่วาดภาพออกมาแบบนี้ ต้องการที่จะสื่อความหมายอะไรสุดท้ายนะคะ สัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์อื่นๆ อาจจะสัปดาห์ไหนก็ได้ ครูจะให้นักเรียนนะคะ อัดคลิปวิดีโอนำเสนอผลงานของนักเรียนด้วยค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัดคลิปวิดีโอ คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยสร้างผลงานมาหนึ่งชิ้นก่อน ซึ่งสัปดาห์หน้าคุณครูมีงานให้นักเรียนทำแน่นอน แล้วก็เมื่อนักเรียนทำผลงานเสร็จนะคะ คุณครูก็จะให้อัดคลิปเพื่อนำเสนอผลงานตามหัวข้อที่คุณครูกำหนด เดี๋ยวเราเข้าไปเรียนรู้แล้วก็เจาะจงไปเจาะเนื้อหากันในสัปดาห์ถัดไปค่ะ มีคำถามด้วยนะคะจำนวน สาม ข้อ ข้อที่หนึ่งครูผู้สอนต้องประเมินผลงานนักเรียนอย่างไร มีอยู่ในคลิปนะคะ ข้อที่สองเกณฑ์การประเมินมีกี่ข้อและมีความหมายอย่างไรบ้าง เขียนแต่ละข้อแล้วก็อธิบายมา ข้อที่สามผู้ที่สามารถประเมินผลงานได้มีใครบ้างเป็นคำเป็นคำถามที่มีคำตอบอยู่ในคลิปนะคะ นักเรียนอาจจะใช้วิธีการแคปหน้าจอเพื่อตอบคำถามของคุณครูนะ แล้วก็ส่งมาแชทส่วนตัวคุณครูหมิวค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เตรียมสมุดวิชาศิลปะไม่ต้องเล่มหนาเล่มบางๆก็พอ เราจะมีการจดในเทอมนี้ เนื้อหาทุกเนื้อหาที่จดจะมีในข้อสอบนะ นักเรียนต้องจดเวลาที่ส่งครูเนี่ยก็อย่าลืมเขียนให้เรียบร้อย วันที่เขียน โจทย์ คำตอบ เขียนลงในสมุด เขียนชื่อชั้นด้วยไว้ด้านล่าง อย่าลืมบอกชั้นด้วยนะคะ แล้วก็ส่งผ่านแชทคุณครู ส่งผ่านแชทคุณครูหมิวนะ